สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปกันฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจเสืออิดกันด้วยนะครับ หากใครต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมี วี ไอ พี จากแอดมิน สี่สิบห้า นาที และ วี ไอ พี ของพี่ๆทีมเสือคนอื่นๆ ที่ศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูล ดูราคาน้ำ ดูราคาไหล ใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากเพจเสืออิดกันด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เป็นการพบกันระหว่าง วีคอมวันเดอร์เลอร์ อันดับที่ ยี่สิบสี่ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ บาร์นสลีย์ อันดับที่ หก ของตาราง คู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีสอง และคู่นี้นะครับเคยพบกันทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สอง เกม มี สอง ประตูเป็นอย่างน้อย สอง เกม เป็นทีมเยือน บาร์นสลีย์ ที่ทำได้ดีกว่า เอาชนะไปได้ สอง เกม และ วีคอมวันเดอร์เลอร์ เอาชนะไปได้ หนึ่ง เกมนะครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันบ้างนะครับ สิบ เกมล่าสุด วีคอมวันเดอร์เลอร์ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก หก เกม มี สอง ประตูเป็นอย่างน้อย หก เกม สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้เพียงแค่ สาม เกม โดยเสมอไป หนึ่ง และแพ้ไปถึง หก เกม สามารถทำประตูใส่คู่แข่งไปได้เพียงแค่ หก ประตูนะครับ และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปถึง สิบสาม ประตู และ สิบ เกมล่าสุด วีคอมวันเดอร์เลอร์ ทำประตูใส่คู่แข่งไปได้เพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้น และ วีคอมวันเดอร์เลอร์ เสียประตูให้กับคู่แข่งไปถึง เจ็ด เกม และสถิติของ วีคอมวันเดอร์เลอร์ เมื่อลงเตะในบ้าน เอาชนะคู่แข่งไปได้เพียงแค่ สี่ เกม โดยเสมอไป หนึ่ง และแพ้คาบ้านไปถึง ห้า เกม และสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป เจ็ด จาก สิบ เกมที่ลงเตะในบ้าน มาดูฟอร์มทีมเยือนกันบ้างนะครับ สิบ เกมล่าสุด บาร์นสลีย์ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก ห้า เกม มี สอง ประตูเป็นอย่างน้อยไป หก เกม สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ถึง แปด เกม โดยเสมอไป หนึ่ง และแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง เกม ทำประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง สิบหก ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ หก ประตู และ สิบ เกมล่าสุดนั้น บาร์นสลีย์ สามารถทำประตูใส่คู่แข่งไปได้ แปด จาก สิบ เกมนะครับ และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ ห้า เกมล่าสุด และเมื่อบาร์นสลีย์ออกไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ สามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป หก เกม บาร์นสลีย์เอาชนะคู่แข่งไปได้ถึง หก จาก สิบ เกมที่ออกไปเป็นทีมเยือน และบาร์นสลีย์นั้นเสียประตูอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป เจ็ด เกมที่ออกไปเล่นนอกบ้าน โดยสถิติของทั้งสองทีมนะครับ ห้า นัดหลังสุดนั้น บาร์นสลีย์มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมาก และบาร์นสลีย์นั้น เก้า นัดล่าสุดนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลย สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ ห้า จาก ห้า นัดล่าสุด โดยเสมอไป หนึ่ง ส่วนเจ้าบ้านนะครับ มีฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีนักนะครับ ห้า นัดหลังสุดนั้นชนะไปเพียงแค่นัดเดียว และแพ้ไปถึง สี่ นัด ส่วนที่เสืออิดเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์นะครับ เป็นเรื่องของราคาล้วนๆเลยนะครับ เป็นบอลที่เจ้ามองโอกาสที่ทั้งสองทีมนั้นมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะนะครับในตอนแรก และราคาที่ขยับมาให้ความสำคัญกับบอลต่อ บอลต่อจะสามารถเอาชนะในเกมนี้ไปได้ด้วยการมี สอง ประตูนะครับ ส่วนราคาจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ราคาวันนี้ให้ทีมเยือนบาร์นสลีย์ต่อครึ่งลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสี่ ให้บาร์นสลีย์ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าหก ให้วีคอมวันเดอร์เลอร์ ราคาพูตอนเปิดถ้าวีคอมวันเดอร์เลอร์ชนะจ่าย สี่จุดห้าศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดสามศูนย์ ถ้าบาร์นสลีย์ชนะจ่าย หนึ่งจุดแปดห้า จากราคาเปิด หนึ่งจุดแปดห้า ของบอลที่ต่อครึ่งลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสี่ นั้น เป็นราคาที่อยู่ในหน้าของบอลต่อที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ ราคาปัจจุบันนะครับ ขยับมาให้บาร์นสลีย์ต่อครึ่งควบลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ให้บาร์นสลีย์ จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สอง ให้วีคอมวันเดอร์เลอร์ ราคาพูรอบนี้ถ้าวีคอมวันเดอร์เลอร์ชนะจ่าย ห้าจุดห้าศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ ถ้าบาร์นสลีย์ชนะจ่าย หนึ่งจุดหกเจ็ด จากราคาปัจจุบันนะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด นั้น เป็นราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ จะเห็นได้ว่าจากราคาปัจจุบันนะครับ ที่ขยับราคาไหลมาให้บอลต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด เป็นราคาที่เจ้ามั่นใจว่าวันนี้บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับ และความพยายามในการทำประตูของบอลต่อนั้น เป็นโอกาสที่มีโอกาสได้และโอกาสเสีย วีคอมวันเดอร์เลอร์ก็มีสถิติที่ดีในการทำประตูในบ้านเช่นกันนะครับ ยิงประตูได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไปถึง เจ็ด เกมด้วยกันที่เล่นในบ้าน แต่ด้วยฟอร์มปัจจุบันนะครับ จะเห็นได้ว่าบาร์นสลีย์กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี จึงทำให้เกมนี้จะเป็นเกมที่บาร์นสลีย์จะบุกมาเอาชนะวีคอมวันเดอร์เลอร์ไปได้ และราคาต่อปัจจุบันนะครับ ครึ่งควบลูกถ้าวีคอมวันเดอร์เลอร์จะสามารถชนะราคานี้จำเป็นจะต้องมี สอง ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับ วันนี้ลุ้น สอง ประตูจากบาร์นสลีย์ครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกวีคอมวันเดอร์เลอร์ ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ